Warm welcome to you on this most pleasantly clear evening.
สวัสดีครับก็ข อนำทุกท่านนะครับมารับชมเกม
Conditions absolutely
แมตช์จำลองการแข่งขันครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ
beautiful, perfect for the beautiful game.
ประจำฤดูกาล สอง พันยี่สิบห้า
Temperatures are kind as well.
ถึง สองพันยี่สิบหกครับ
No doubt playing hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
คู่ ระหว่างฟูแล่มครับ เปิดคา เวนคอสเทสพบกับลิเวอร์พูลครับ ก็เป็น
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
Boxing Day แมตช์ที่ สามครับของฟูแล่มกับลิเวอร์พูล ครับ
It surely must be.
แล้วคู่นี้ครับก็ลงแข่งขันจริงครับ
Barno Caldera is located
ตรงกับวันอาทิตย์ที่สี่ครับ มกราคมเวลา
bang in the middle of a residential district here in Vila Belmiro.
สี่ทุ่มตรง ครับ ก็รับชมผ่านช่อง Monomax ได้
Behind me is a lovely
วันนี้ดูแมตช์จำลองการแข่งขันผ่าน eFootball สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนครับ สถิติ Head to Head นะครับของทั้งสองทีมเนี่ย ห้า เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกครับลิเวอร์พูลชนะสอง ฟูแล่มชนะหนึ่งครับแล้วก็เสมอกันสองเกม โดยแมตช์ล่าสุดเนี่ย ฟูแล่มก็เปิดบ้านชนะ ลิเวอร์พูลไป สามสอง ครับ ก็ลิเวอร์พูลก็ฟอร์มดีขึ้นครับ
It's our understanding that
และเจ้าบ้านครับฟูแล่ม
five one.
สี่สองสามหนึ่ง
Well, most teams will use this system
ลา เป้าเป็น โรดิโกมูนิสซ้ายอีโวบี้ขวา
way where
กัสตานตรงกลางมีสมิธโลเบิร์กแล้วก็ลูคิสครับ
shape and ideally a four three three shape on it. We often see that
ลิเวอร์พูลครับ
four one four one shape.
สี่สองหนึ่งสาม เอกิติเก้หน้าเป้าครับซ้ายเป็นเวียสขวาสบอสไลครับตรงกลางมีโจนส์จะเป็นแบกแม็กอลิสเตอร์ครับซ้ายเคอร์เคสขวาฟิมปงครับตรงกลางเป็นโกนาเต้กับฟันไดสับตู้เป็นอาริซอนเบเกอร์ นะครับเดี๋ยวเรามาดูเกมครึ่งแรกกันนะครับสี่สิบห้านาทีครับ Boxing Day เกมสุดท้ายครับ ฟูแล่มครับเจ้าบ้านครับชุดสีขาวครับเขี่ยลูกเล่นก่อนบุกจากซ้ายไปขวาครับ
Do you reckon is
ลิเวอร์พูลชุดแดง
Yeah, Virgil van Dijk.
โรดิโกมูนิส
Well, that's a foul. Free kick's been given.
โอ้จังหวะนาทีแรกก็ฟาวก่อนเลยครับ โอ้โห ไปฟาวง่ายเกินไปครับ ฟรีคิกของลิเวอร์พูลครับ เวอร์จิลฟันได
Konate.
มาที่ฟริมปงครับ
Szoboszlai.
แม็กลิสเตอร์ฟริมปงเติมเกมขึ้นมา
From behind.
ฟริมปง
Finds himself eased off the ball.
ก็แมตช์ จำลองการแข่งขันเนี่ยเล่นผ่าน eFootball นะฮะ สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ
Did well to emerge with the ball. That's a contested denial.
ก็เป็นคลิปที่อัดไว้ล่วงหน้าครับก่อนเกมจริง สามถึงห้า วันครับ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนตัว
Positions himself well and cuts it out.
การคาดการณ์ผู้เล่นที่ลง สิบเอ็ด ตัวจริงอาจจะ ไม่ตรงวันจริงครับ
Konate.
ก็ต้องขออภัยด้วยครับ
Jones.
เป็นแค่แมตช์จำลองนะครับ ไม่ได้มีผล จริงต่อเกมการแข่งขันจริงนะครับ แบนเลโน่ครับสามประตูของฟูแล่ม
Castagna.
มาที่ซาซาลูคิสครับ เอมิลสมิธโล มูนิส มูนิสได้บอล ออกขวามาอ้าวจังหวะนี้ครับติดเคอร์เคส เคอร์เคสช่วยเอาไว้ได้ครับ
As much as he did then, a couple of his teammates were
เอกิติเก้
very annoyed.
อ่าแล้วครับทางซ้ายเคอร์ติสโจนโอ้โหจับยาวไปหน่อยครับเคอร์ติสโจน
It's a great ball. Clears it out of harm's way.
นิดเดียวนั่นเองครับเคอร์ติสโจน
Gravenberch gets it back.
สปอร์สไลน์ เวียส
Hits.
หญิงไก่ลูกนี้โดนสกัดแล้วผู้ตัดสินก็
There's a foul. Referee's given it.
เป่าให้ลิเวอร์พูลได้ครับฟรีคิกโอ้
The alternative was to stand there and, and do nothing while
แล้วระยะ นี้ ยิงได้เลยนะครับ
to score, and obviously he's not going to allow that.
โดมินิกสบอสไลน์ เตรียมตัวขึ้นมายิงแล้วครับจังหวะนี้
Uh, could be trouble here. Now the referee is keeping his cards in his pocket.
จังหวะเวียสจะยิงแล้วนะครับโอ้โหโดน เบิร์กเข้ามาเสียบด้านหลังด้วยอันตรายมากครับจังหวะนี้ มาครับฟรีคิกของลิเวอร์พูลครับโดมินิกสบอสไลน์ ปั่นลูกนี้โอ้โหติดกำแพงครับ เตะมุมครับลูกนี้ สบอสไลน์เล่นสั้นกับ
It's been taken short.
ฟริมปงครับ สบอส ไลน์
He's got options in the box if he gets his head up.
ให้มา ที่เคอร์ติสโจน
Played out to the right. McAllister plays it out to the flank.
ฟริมปงเปิดมาเคอร์ติสโจนพลิกแล้วยิงครับแหม่เบาเกินไปครับเข้ามือของแบนเลโน เลโน เตะขึ้นมา โกนา เต้ให้มาที่ฟริมปงครับ
Liverpool pushed both fullbacks into quite advanced positions.
ไปกันต่อที่อเล็กซิส
Yeah, that's, that's interesting.
แมกอลิสเตอร์
So what are they attempting to do?
Well, it's, it's a bold attempt, in my opinion, to occupy the opposition in a way they're not expecting.
เคอร์เคส แมกอลิสเตอร์มาที่เวียส
McAllister. Frimpong.
แมกอลิสเตอร์
Still without an attempt on target.
เอาละครับเวียสยิงเลยครับลูกนี้
Yeah, that's top defending and preventing him turning, which can open up many possibilities.
อีโวบี้
Anderson.
พาซี่ครับ เซเซนยอน
Rodrigo Muniz.
เอาละครับมูนิส
Castagna.
คาสตาน
Lukic.
ซาซาลูคิสที่เบิร์กครับ เคอร์ติสโจน
Van Dijk.
เวอร์จิลฟันไดส์
Gravenberch. Frimpong.
มาแล้วจังหวะนี้เอกิติเก้โอ้โหนี่บอลยังไม่ถึงนะครับ
Szoboszlai tries lifting it over.
มาแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ ฮูโก้เอกิติเก้ครับ ยิงอีกแล้วครับโอ้โหนี่ฮอตจริงๆครับศูนย์หน้า จากฝรั่งเศสครับตัวนี้ฮูโก้เอกิติเก้ครับ ก็
It is a good finish. The odds were against him.
ไม่แปลกเลยครับที่ตอนนี้จะเป็น
I think that defence there thought
กองหน้าเบอร์หนึ่งของทีมไปแล้วครับ
had him where they wanted, yet somehow He's worked the scoring position
ไม่มีอีซักอยู่ก็
see it's really crafty business.
มีเกติเก้ ครับ โอ้โห แล้วลูกนี้ ต้องให้เครดิตคนจ่ายด้วยนะครับ โอ้โห นี่จ่ายเฉียบคมมากครับ นี่ครับ สปอตสไลด์คือเห็นเลยครับ ไม่ล้ำหน้าด้วย โยนมาลูกนี้แล้วเอาบอลลงครับ เรายิงสวนเลโน่เข้าไปเลยครับ หนึ่งศูนย์ครับ
Liverpool take the lead. Yeah, and they know there's plenty of work left in this one, Peter, before they can actually say that the job is over.
อาร์เซนอลขึ้น นำครับ
Frimpong. Van Dijk. Gravenberch.
ฟริมปง
Gravenberch. Van Dijk. Looking crossfield, changing the point of attack.
แม็กลิสเตอร์ มาแล้วครับจังหวะนี้ วี เอส วี เอส เอกิติเก้โดน โอ้โหจังหวะนี้บาซี่อีกแล้วครับ
And that does look a foul. Free kick.
ผู้ตัดสินน่าจะเหลืองครับเรียบร้อยครับ
Always looks
ก่อนหน้านี้เจ้าตัวเนี่ยทำฟาวล์แล้วครั้งหนึ่งครับ
making their point, but
วันนี้ลิเวอร์พูลมีโอกาสได้ประตูที่สองนะครับ
clearly interested. Yeah, well, they were exposed and, and vulnerable, and he knew he had to do something to
แล้วฟาวล์ระยะอันตรายด้วยมาครับลูกนี้ใกล้กว่าเดิมนะครับ สปอตสไลด์ปั่นลูกนี้ก็ซ้ำอีกลูกหนึ่งชนเสาอีกโอ้โหยิงติดกำแพงซ้ำก็ชนเสาแล้วยิงลูกนี้ก็ยังไม่เข้าครับโอ้โหสามจังหวะติดๆของสปอตสไลด์ครับ
Away from immediate danger.
โอ้โหลิเวอร์พูลไม่ได้ประตูที่สองครับ
Van Dijk.
ไปต่อครับ
Wirtz.
เวียส เคอร์เคส เคอร์เคสมาที่แม็กอลิสเตอร์สวยครับหาช่อง
McAllister plays it out to the wing.
แม็กอลิสเตอร์ไปรอแล้วด้านหน้า
Gravenberch. Jones.
โจนส์
Out to the left it goes. Gravenberch.
มาแล้วครับจังหวะนี้อีกครั้งหนึ่งเคอร์เคส
Jones.
โยนมาติดบาซี่ต้องระวังไว้ดีนะครับบาซี่นี่โดนใบเหลืองไปแล้วด้วย
Half time and still behind. Can they make something happen now? McAllister.
แมคคาลิสเตอร์
Frimpong. Now it's Szoboszlai.
เปิดมาติดครับเป็นเตะมุม ลูกนี้ครับ
The line for a corner kick.
สปอตสไลด์จะโยนเข้ามา
It's anyone's ball.
บอลเลยไปหมดครับเข้าทางสมิธโลครึ่งแรกเหลือห้านาทีนะครับอ้าวจังหวะนี้เต้เต้คืนหลังกลับมาเลโน่ต้องเคลียร์ออกไปก่อนครับ
Sit upfield.
บอลของฟูแล่มเนี่ย ดันขึ้นหน้าไม่ได้เลยครับ จ่ายมาก็ติดกองหลังลิเวอร์พูลหมดเลย เอาละครับจังหวะนี้เบิร์ก มาที่ อีโวบี้ครับ
And here's Iwobi.
อเล็กซ์ อีโวบี้ มูนิส พิก
Oh, great ball.
สมิธโล แหมยังยิงไม่ได้ครับจังหวะนี้ก็หาช่องอยู่ครับลูคิส ออกมาที่เบิร์ก
Now it's Berger, over to the left.
อีโวบี้
Smith Rowe.
สี่สิบห้านาทีเนี่ยจะหมดแล้วนะครับ ผู้ตัดสินนี่ก็ เปิดมาโอ้โหลึกเกินไปครับทดนาทีเดียวครับ
Into the middle.
นาทีเดียวเท่านั้นนะครับ ครึ่งแรก กาเฟนแบดให้มาทางฟันได
Van Dijk.
แล้วสินเป่า
That is going to be the final action of the first half.
จบครึ่งแรกครับ
So there you have it.
สกอร์เนี่ยเป็นลิเวอร์พูลนำฟูแล่มอยู่หนึ่งต่อศูนย์ครับ
Still had its moments and ultimately produced just one goal.
ได้ประตู จากฮูโก้เอ กิติเก้ครับ
They gave a decent game at the
นี่ครับโอกาสยิงเนี่ยแปดครั้งครับลิเวอร์พูลเข้า กรอบสี่เป็นหนึ่งประตูครับส่วนฟูแล่มเนี่ย
Not the most convincing of displays. They can certainly do much better than this.
ไม่มี โอกาสยิงแม้แต่ ครั้งเดียวนะครับ
Got to keep things simple, build up their confidence,
ก็ต้องมาชมกันต่อ
not rush into mistakes.
ในครึ่งหลังนะครับสี่สิบห้านาที ครึ่งหลังเริ่ม ครับเป็นลิเวอร์พูลครับ
Second half gets underway.
เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนบ้าง ครับ
Need to get the balance right to sort this out. Ambition must be complemented by just the right amount of caution.
สินก็เป่าให้ฟูแล่มได้ครับ
I think the more experienced players can oversee that.
อ้าวโดนตัดเกมจากกลางสนาม มาที่เคอร์ติสโจนส์
Jones. Konate. Van Dijk.
ฟานได
Van Dijk with the crossfield ball. Berger. Sessegnon drives it forward.
เซเซนยอนครับโอ้โห นี่จังหวะเสียบอล ง่ายเกินครับ
He gets past his man.
อเล็กอีโวบี้ มาจังหวะสุดท้ายนี่
Iwobi
โอ้โห นี่ ต้องให้เครดิตฟันได้เลยครับ ลงมาช่วยได้ทัน ยังเป็นบอลทุ่มของฟูแล่มอยู่ครับ ทุ่มเข้ามา บาซี่ แอนเดอร์สัน
Anderson. Smith Rowe. Castagna.
คาสตานส์
Great strength, too strong for his opponent.
อ้าว โอ้โห
Got himself into trouble there, free kick given away.
เคอร์เคส สินเรียกไปแล้วครับ คุยก่อน
That looks like a final
เตือนก่อนครับ จังหวะนี้
card.
รวดไปหน่อยครับ จังหวะนี้ครับ เจอคาสตานี่หลงเลย อ่าฟรีคิกลูกนี้ครับ เปิดมาโฉกลูกนี้ โอ้โห ชนคานครับ เราได้ซ้ำลูกนี้ โอ้โห super save ของอลิสันเบเกอร์ครับ สองจังหวะติดๆ ยังไม่ได้นะครับ ฟูแล่ม โอ้โห รอดการเสียประตูไปได้ยังไงครับนี่
He's made sure that that won't get through.
โอ้โหหาแล้วครับอุสิน
Down. Definite foul there.
ไม่รอดแล้วรอบนี้ครับ โอ้ โห
He is going into that little black book.
ใบเหลืองไว้เลยครับ เข้าแรงครับ เข้าจากด้านหลังด้วยครับ จังหวะนี้ก็หนึ่งเหลือง เป็นคาสตานครับ ตัวริมเส้น
Castagna.
เกมบุกของฟูแล่มก็ ผ่านมาแล้วเนี่ยสิบนาทีนะครับ ครึ่งหลังก็
Anderson.
ยังไม่มีลูกที่น่ากลัวอะไรครับ
Fulham still this
ยังต่อบอลกันขึ้นไปไม่ได้ครับ
Sessegnon.
เซเซนยอน
Has he picked him out?
มาละอเล็กซ์อิวบี้
Oh, that's nice.
อเล็กซ์อิวบี้ให้มาที่เซเซนยอน ล็อก จังหวะสุดท้ายไปเสียบอล
Gravenberch demonstrating fabulous determination.
อ่ะแล้วครับฟอร์เรนเวียส ลิเวอร์พูล เติมมาแล้วซ้ายมีเคอร์ติส
He just will not be beaten.
โจนกับเคอร์เคส
Too much elaboration and not enough penetration. No damage likely.
เคอร์เคสได้ แม็กอลิสเตอร์ไรอันกาเฟนแบดครับมาทางฟริมปง ต่อมาที่แม็กอลิสเตอร์สปอตไลน์เวียสพิกแล้วเวียสหาช่อง
Alistair. Oh, it's Wirtz.
โอ้โหเอ้าจังหวะนี้ไม่ฟาวด้วยเล่นต่อครับฟูแล่ม
Szoboszlai. Now the breakaway.
ไปต่อครับวิลเลียน
He's left his man.
เปิดขวามาคาส ตาน
Gets it out to the wing.
พื้นที่ว่างด้านในมีเบิร์กสรอ อยู่ครับ
Nice touch.
คาสตานขึ้นมาที่ซาซาลูคิส เอมิลส มิธโลครับ
Smith Rowe.
ต่อมาที่อเล็กซ์อี วบี
Your impression so far, Jim?
อเล็กซ์อีว บีใ
At the moment, their chances of getting back in contention look slim.
ช้ความเร็วแล้วปาดเข้าในมา
They're not exerting enough pressure to
เสียบอลง่ายครับ ลิเวอร์พูลสวนมาจังหวะนี้เป็นโซบอสไล
this.
ต่อมาที่เอกิติ เก้
Are definitely going about this the right way.
ฮูโก้เอกิติเก้ทางขวามีฟริมปงครับ
About risks now, Jim, is it?
ฟริมปง
They just have to hope everything at it and hope for a break.
โอ้โหนี่เสียเหลี่ยม สมิธโลครับส มิธโลไปแล้วครับจังหวะนี้คืนมา
This has to be done.
แล้วทางขวามีครับแต่ว่าช้าไปหน่อยวิลเลียนแล้วสิน
Tight challenge, free kick given.
เป่าให้ครับ เป็นฟูแล่มได้อยู่นะครับ ตัวก็ออกการเซ็งนะฮะจังหวะนี้ เปิดมาครับ
Jones is there and he can get that clear. Smith Rowe. Berger. And here's Willian.
วิลเลียน พลิกมาโอ้โหลูกนี้มันไม่ถึงครับ
Cleared without complication.
โอ้โห แล้วลิเวอร์พูล กำลังจะสวนขึ้นมาครับ ฟันได
Konate. Forward it goes.
แรงเกินไปครับบอลออก แล้วเปลี่ยนตัวครับ
Changes on both sides, actually.
ฟูแล่มเนี่ยเอาเคนนี่ ลงมาแทนลู
Well, you have to feel a little for the player being taken off here.
คิสครับ
I think he's been made the scapegoat after that, but I guess something had to be done. I suppose it did need a little change.
In with the challenge.
เอ้า จังหวะนี้ตัดเกมได้ครับอิกิติเก้
Anderson does well to read it and intercepts. Well, the Pressure is relentless. It's a very, very high press.
Yeah, because it's all about winning the ball back at the earliest opportunity, a trigger by one player for the others to follow and designed to force opposition mistakes.
ทีเบิร์สครับ
Berger. Anderson.
เอเดอร์สัน
Kearney.
เคนนี่
Castagna.
คาสตานครับ
Beautifully done. That was great strength on the ball.
เปิดมา โอ้โห ลงปัดทิ้งออกไปก่อนนะครับ สมิธโล มีแถวสอง อยู่ครับ
Towards the flank.
ให้มาเคอร์เคส อ้าว คาสตานตัดได้ครับ ลูกนี้ล็อก โอ้โห บอลหายไป
Come out!
มาที่เบิร์ส โอ้โห นี่จ่าย เสียกันเองครับ
Keep calm and carry on.
ครึ่งหลังเหลือสิบนาที
That's the job in a nutshell now.
บอลสไลด์มามาที่คลาส โอ้โห ไปเสียบอลครับ ยังหนึ่งต่อศูนย์อยู่ครับ ลิเวอร์พูลขึ้นนำ
Anderson.
เอเดอร์สัน
Castagna.
คาสตาน มาที่สมิธโล
Kenny.
เคนี่
Just brushed off the ball there.
Fulham are definitely not going down without a scrap.
อ้าว ได้ สวนมาครับ
Their attitude just can't be faulted.
เอกิติเก้ คือหลังมาเลยครับ
Keeper's got good distance on that.
อ้าวโรสไลน์
Szoboszlai. Szoboszlai!
สัตว์ลูกนี้ก็
Oh, and that should have been two.
ยังไม่ ตรงครับ
Szoboszlai was totally aware of how that chance could have impacted on the game, and that should have gone in.
Now it's Sessegnon. Sessegnon. Iwobi looking to get on the end of this.
อีโบบี้เปิดมา โอ้โห ก็เบาเกิน ไปครับ
Remains to be seen whether they can come up with that
เหลือเวลาไม่ถึงห้า นาทีครับ
to rescue the situation. It needs to be any time now, really.
เอกิติเก้ อ้าว เสียบอลครับ คลาสซาน
And it's William.
ไหลมาที่บิลเลียน ทางขวามีคลาสตาน
That is terrific skill.
ล็อกมาสวยครับ เราไปเสียบอลให้เคอร์ติสโจนส์
With time running out, they have to get the ball in the penalty box, and if it means a long punt, then so be it.
บันได ไรอันกาเฟนแบดครับ
Give themselves a chance.
โยนยาวมาครับ
Across the field it goes.
แล้วก็ เป่าจบเกมครับ
And there goes the final whistle.
เป็นฟูแล่มครับ เปิดบ้านพ่าย
Always in the balance, and in the end, one goal was enough.
กับลิเวอร์พูลศูนย์ต่อ หนึ่ง ก็ลิเวอร์พูลได้ประตูชัยจากเอริเก้ในกลางครึ่งแรกครับ นาที ยี่สิบหก ครับ
What are you thinking?
Well, the way the manager has stormed down the tunnel lends itself to an almighty telling off for such a,
สถิติท้าย เกมครับ ลิเวอร์พูลยิง เก้ากรอบสี่
a timid, docile display.
ครับส่วนฟูแล่มยิงสองกรอบหนึ่ง เอกิติเก้ได้ แปดจุด ห้า นะ ครับเรตติ้งใน
It just remains for me to thank Jim Beglin alongside me.
เกมวันนี้ครับ โอเคก็ก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องบันโซนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ